อย่าหลงกลคนเห็นชอบ
นิรโทษ
112
คนล้มล้างสามกีบจะกลับมาก้าวล่วง สวัสดีมิตรรักแฟนคลับ King-โพธิ์แดงที่น่ารักทุกท่าน วันนี้คิงจำเป็นต้องนำเรื่องนิรโทษกรรมมาเล่าให้ฟังกันอีกครั้ง นั่นก็เพราะมันยังมีอีแอบประชาธิปไตยใจคอมมิวนิสต์
อย่างอีเจี๊ยบอมแรด
ยังลอยหน้าตอแหลมอยู่เลยว่าถ้านิรโทษกรรมทางการเมืองให้ทุกฝั่งทุกฝ่ายจะเกิดความขัดแย้งอะไรได้อีกละจ๊ะแม่อีเจี๊ยบอีสุวรรณมาลีมึงนี่มันแก่แค่อายุกับหนังหน้าเท่านั้นนะจริงๆเลยเชียวแต่สันดานเหมือนไอ้พวกแก๊งโจห้าวทำผิดถูกจับมาเรียกร้องขอความเห็นใจให้ลูกหลานได้กลับบ้านแล้วก็รับปากส่งเดชว่าจะสามารถลดความขัดแย้งได้พวกเราอย่าไปเชื่อมันเพราะหากนิรโทษ112ให้มันไปมันก็จะกลับมา
จาบจ้วง
ก้าวล่วง
กันอีกแน่นอนจ้าพี่น้อง
เขาก็รู้กันทั่วบ้านทั่วช่องแล้วว่าพรรคพม่าประชาช่วยต้องการช่วยเหลือเพื่อนของมันที่โดนคดี112ไอ้ธนทวยหัวคอนไอ้กระปิบูดอีช่อคางทูมอีเจี๊ยบโหนหมาสร้างภาพไอ้รักนรกเอลูกเกดและไอ้โตโต้เป็นต้นนอกจากนี้มันยังต้องการช่วยลิ้วล้อกระดอแมวของมันอย่างไอ้แกนนำสามเกบ
ที่หลบหนีคดีไปกันเกือบหมดแล้ว
โดยมันก็ใช้มุกเดิมๆมาอ้างว่าการให้อภัยด้วยการนิรโทษ112จะทำให้ทุกฝ่ายในสังคมกลับมาเริ่มต้นกันใหม่เริ่มต้นใหม่พ่อมึงสิจ๊ะสถาบันเขาก็อยู่ของเขาดีๆมาตรา112ก็เป็นกฎหมายอยู่ดีๆก็มีแต่พวกมึงเนี่ยแหละพวกเวรตะไลที่ไปฝ่าฝืนกระทำการจับจ้วงก้าวล่วงใส่ร้าย
เพื่อหวังผลทางการเมือง
แม่ปะโถแล้วคำว่ากลับมาเริ่มต้นใหม่ของมันนั้นก็หมายถึงพร้อมจะกลับมาปลุกระดมมวลชนและสร้างความเกลียดชังด้วยการก้าวล่วงจับจ้วงใส่ร้ายสถาบันต่อไปอีกแน่นอนคิง confirm คนอย่างพวกมึงนั้นให้อภัยไปก็กลับมาระยำกันเองเพราะมันคือเป้าหมายของพวกมึงไงที่ต้องการล้มล้างการปกครองเปลี่ยนแปลงการปกครองเพื่อเอื้อประโยชน์ต่อการเถลิงอำนาจของพรรคประชาช่วยพม่าและเอื้อต่อการเข้ามาครอบงำประเทศไทยจากไอ้ชาติหมาอำนาจที่อยู่เบื้องหลังพรรคมึงนอกจากนี้ยังมีไอ้หม่องขยอตันรังสิมันโลนกับไอ้ชัยลูทวารตูดล้าเกินจะทน
แม่ขี้ข้องเลยเชียว
มันบอกไว้ว่าลดความขัดแย้งไม่ได้แน่ๆครับจะเกิดปัญหาความแตกแยกต่อไปด้วยหากไม่ยอมนิรโทษกรรม112แม่จะบ้ากะละมังมึงมานับไอ้คนจับจ้วงไม่กี่ร้อยคนที่โดนคดี112 ว่าเป็นความขัดแย้งเหรอวะฮึ
นี่ใช้ส้นตีนคิดหรือเปล่าเนี่ย
แต่พวกกูนั้นนับคนพวกนี้เป็นผู้กระทำผิดคดีอาญานะจ๊ะเป็นนักโทษที่ต้องรับโทษพวกมึงจะเอานักโทษพวกนี้มาเรียกร้องลดความขัดแย้งไม่ได้นะเว้ยเฮ้ยเห็นต่างกับล่วงละเมิดใส่ร้ายสถาบันมันคนละเรื่องกันเลยบ้านเมืองของเรามีความขัดแย้งทางสังคมอื่นๆอีก108,000 เรื่องที่ต้องได้รับการแก้ไขแต่พวกมึงเลือกที่จะช่วยพรรคพวกไว้ก่อนด้วยการนิรโทษ112ประทานโทษไม่ละอายใจกันเลยเหรอที่แอบอ้างชื่อพรรคประชาชนแต่ประชาชนมาที่หลังพรรคพวกมึงตลอดหลอดหลอด ไอ้งามไส้ ถ้าอยากฟังข่าวแบบ exclusive ถึงใจไม่มีกักฝากกดติดตาม King-โพธิ์ดำสหายคิงโพแดงอีกช่องทางความมันกันด้วยนะจ๊ะจ๊ะจ๊ะ